สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา ประจำวันจันทร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อยู่กับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย เปิดตัวโครงการพัฒนาระบบการให้คำปรึกษาและพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านการคุ้มครองเด็กค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส ได้ร่วมกับกองบริหารการสาธารณสุขและมูลนิธิพัฒนาการคุ้มครองเด็ก จัดทำโครงการพัฒนาระบบการให้คำปรึกษาและกลไกพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านการคุ้มครองเด็กของกระทรวงสาธารณสุขและเครือข่าย เพื่อสร้างเครือข่ายผู้ปฏิบัติงานคุ้มครองเด็กของกระทรวงสาธารณสุขและผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาชีพที่เกี่ยวข้องในการพัฒนารูปแบบของการให้ความรู้ การฝึกทักษะผ่านรูปแบบบทความและสื่อชนิดต่างๆ รวมถึงการอบรมระยะสั้น การตอบคำถาม จัดระบบนัดหมาย เพื่อพบกับที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านระบบออนไลน์ค่ะ นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่า โครงการพัฒนาระบบการให้คำปรึกษาและกลไกพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านการคุ้มครองเด็กของกระทรวงสาธารณสุขและเครือข่าย เป็นช่องทางเพื่อให้บุคลากรผู้รับผิดชอบงานศูนย์พึ่งได้ในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลชุมชน รวมถึงหน่วยงานภาครัฐ และเครือข่ายทางสังคม ได้มีองค์ความรู้จากผู้ทรงคุณวุฒิในการให้ข้อมูลข่าวสาร สร้างความเข้าใจในการดำเนินงานด้านการคุ้มครอง เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทางด้านนายแพทย์พงเทพวงศ์วัชระไพบูลย์ ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพ สสส ได้กล่าวว่า การทำงานด้านการคุ้มครองเด็กมีความซับซ้อน ส่งผลกระทบทางกายและจิตใจต่อผู้ปฏิบัติงานทาง สสส จึงเห็นว่าการปฏิบัติงานด้านการคุ้มครองเด็กควรมีการเฝ้าระวังป้องกันช่วยเหลือและฟื้นฟูเยียวยาเด็กอีกทั้ง สสส จะสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพองค์ความรู้ตลอดจนสร้างกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานค่ะ ทั้งนี้ สสส ให้ความสำคัญกับบุคลากรผู้ปฏิบัติงานว่าควรได้รับการดูแลสนับสนุนทางด้านอารมณ์จิตใจ รวมถึงการจัดการความเครียด ความกังวล และปัญหาสุขภาพจิต ทั้งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานและเรื่องส่วนตัวค่ะจึงต้องมีการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรทั้งความรู้ทักษะและรูปแบบการทำงานกับเครือข่าย เพื่อสร้างกระบวนการพัฒนา เสริมสร้างความเข้าใจ เริ่มตั้งแต่ทัศนคติ ความรู้ รวมถึงทักษะในการทำงานเชิงลึกกับเด็กและเยาวชนร่วมด้วยค่ะ